สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ หัวผมเล็กมากเพราะผมตัดผม โอ้โห กลับเข้าร่าง basic กลับเข้าร่าง basic skin เป็นเปลี่ยน skin basic เรียบร้อย ใช่นะฮะ ดูต้นไม้ต้นนี้สิ มันสวยนะ ว้าว มันสวย สวยมากๆ ว้าว ดูนั่นสิ มันลอยได้ นี่คือที่ตากผ้า มันคือสถานที่ในตำนาน มันคือที่ตากผ้า แล้วก็ ใช่ มันเอาไว้ตากผ้า <laughs> มันเอาไว้ตากผ้า แล้วผมก็ชอบมานั่งเล่น แล้วก็มีราวตากผ้าที่หักแล้ว ใช่ จริงๆผมสามารถเล่นราวตากผ้าที่หักแล้วได้นะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เล่นคลิปหน้า เอาไว้อาจจะเป็นมุกตีหัวตัวเองอย่างเงี้ย มุกเบสิกอะ มุกแบบตลกแบบ ตลกแบบแปดศูนย์เจ็ดศูนย์นะนึกออกไหมคอนเทนต์ <laughs> คอน แล้วถามว่าทำไมกล้องถึงลอยได้ เพราะมันมีไม้ไผ่ที่หักแล้วเอาไว้ตั้งนั่นเอง Goodbye.